สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 5 นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ขุนวางนะคะ อยู่ที่พักโปโปแอนด์ปิงปิงนะคะ ตอนนี้เราจะมาถ่ายรูปตอนเช้าแล้วก็กินข้าวเช้ากันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปถ่ายรูปข้างนอกนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะไปล่องแพด้วยตอนทางลงเนาะก่อนที่จะเข้าตัวเมืองนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ตอนเช้า โรแมนติกสุดๆ ดอกไม้สีชมพูที่จะมาถ่ายรูปด้วยก็คือร่วงหมดแล้ว ร่วงหมดต้น ไหนทางเข้าอยู่ตรงไหน ทางเข้าอยู่ไหน เขาว่าไงนะ
ไปอีก200 เมตรขวามือจะไม่มีซากุระแล้วนะ
ก็มันร่วงหมดแล้วนี่ไงอยู่กับพื้นเนี่ย นี่ตามหาสะพานซากุระนะว่ามันอยู่ตรงไหน ไหนคือสะพาน เฮ้ยแต่นี่มีลำธารนะแสดงว่าสะพานก็ต้องอยู่แถวนี้สิ เจอแต่ไร่สตรอเบอรี่
ข้างหน้าเหรอไม่รู้สิ
มันมีทางลงปะ มันไม่มีทางลงนี่ตรงเนี้ย เนี่ย
เอออยู่ฝั่งนู้นมั้ง
แต่สะพานนั้นมันใหญ่กว่านี้นะ
ไม่ถาม
ตรงไหนคือจุดถ่ายรูป หนาวเนอะ ลงทางนี้เหรอ
นู่น น่าจะอยู่ตรงนู้น
ตรงนู้นคือตรงไหน
ฝั่งนู้น
หรือมันไม่ใช่หน้าท่องเที่ยวมันก็เลยไม่มีคน แต่เมื่อกี้มันบอกว่าจุดอยู่ทางขวามือนะ
มันไม่มีทางให้เข้าไป ก็หาคนในพื้นที่อ่ะ
มองไปสิ <laughs> อยู่ข้างบนปะสะพาน มองขึ้นไป 350 บาทกิโลค่าบำรุง20นี่หรือเปล่าไร่สตรอเบอรี่ ไร่เนี้ยแหละค่าบำรุง20 บาทเนี่ย
อ๋อที่ทางนี้เหรอ
เออคิดว่านะ
เราเดินขึ้นไปดูก็ได้
ตามหา ไร่สตรอเบอรี่ สะพานที่เขามาถ่ายรูปกัน ถึงจะไม่มีดอกซากุระหรือพญาเสือโคร่งแล้ว ก็คืออยากไปถ่ายรูปกับสะพานตรงนั้น แต่ไม่รู้อยู่ที่ไหน <laughs> เดินแทบจะไปหลายๆสวนแล้ว เนี่ยค่าบำรุง20อ่ะ พ่อเอกชัยนะ นี่ เดินขึ้นมา ข้างล่างหรือเปล่า เดินหาจนเหนื่อย สุดท้ายอยู่ตรงนี้ กูเดินขึ้นไปเขา
มันก็ได้ มัน
อะไรเหรอ
เขาปิดแล้วเห็นเอาผ้าแสลมปูน
หรอ เขาปิดเหรอ
ก็มันไม่บานไง
เซ็ง
มันเต็มใบหมดน่ะ
15 วัน
15 วัน
15 วัน 15 วันปุ๊บร่วงปั๊บเลย
นี่ไงสะพาน
15 วันก็หลักใจเขาว่า 100% เลยนะอย่าง 7 วันก็หมดมีแล้ว
<laughs> นี่เจอแล้วสะพาน สรุปสะพานก็ปิดถ้าดอกไม้ไม่บาน
เดี๋ยวเราปีหน้า
สรุปก็อยู่ตรงนี้จริงๆ <laughs> สะพานก็อยู่นี่
ลุงเอาป้ายออกไงเพราะมันไม่บานนะ
อ๋อ สรุปว่าคือถ้าไม่ใช่ช่วงดอกไม้บานเขาก็ไม่เปิดค่ะบริการให้เข้านะคะ เขาก็จะเอาผ้าคลุมสะพานไว้หมดเลย เราจะมาถ่ายรูปกับสะพานเฉยๆ กับใบเขียวๆก็ไม่ได้นะ <laughs> ต้องมาช่วงที่มันบานจริงๆค่ะถึงจะเปิดบริการให้เข้าด้วย Signature เป็นศูนย์ เอาจริงเรากะว่ามาถ้าบานๆก็ ถ่ายรูป ถ้าไม่บานก็ไม่เป็นไรไปถ่ายรูปกับสะพานต้นไม้อย่างอื่น แต่คือพอไม่บานเขาก็ไม่เปิดบริการให้เข้าเลยนะ เขาบอกมันจะบานประมาณ15 วัน ตั้งแต่ธันวามกรากุมภานี่คือ หมดหวังได้เลยนะคะ จึ้งมาก มาซื้อสตรอเบอรี่นะคะ จากสวนเลย แต่ยังไม่ได้กลับวันนี้นะ กลับพรุ่งนี้ <laughs> ต้องซื้อแบบนี้แหละ ตอนนี้นะคะเรามาถึงจุดที่จะมาล่องแพน้ำกันแล้ว
แล้วสุโขทัยปั่นจักรยานอ่ะ
ล่องแพน้ำแพเปียก ล่องแพน้ำแพเปียกแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะ รอ ที่จะไปล่องแพกัน ดูสิว่าจะเมาหรือเปล่า ไอเรามันก็ เวียนหัวบ้านหมุนง่ายซะด้วย ตอนนี้หูยังอื้อไม่หายเลย แต่ว่าเราอยากเล่น เดี๋ยวเราจะไปเล่นกัน จะรอดหรือจะร่วง ไปดู นี่ตอนนี้เรากำลังล่องแพเปียกกันนะคะ จริงๆร้านล่องแพมีหลายร้านมากเลยนะ แล้วเราก็ลงมาจากข้างบนสุดเนาะเราก็เลยเลือกร้าน
นี่ไงไม้ที่เขาตัดทำแพ
แรกเลยอยู่บนสุดเลย พาล่องจนมาถึงข้างล่าง อันนี้น่าจะมาตัดไผ่ที่จะไปทำแพ แต่ราคาก็โอเคนะ2คนไม่ใช่2คนละแพลำหนึ่งอ่ะ500ไปได้4คนแต่อันนี้เรามา2คนก็ตกคนละ250นี่ค่ะจุดแรกที่เราขับรถผ่าน แล้วเราตอนแรกเราจะมาล่องแพตรงนี้จุดเริ่มต้นแต่เรามาจากข้างบนเนาะเราก็เลย ล่องจากข้างบนลงมาข้างล่าง <laughs> ตอนนี้ ต้องหารถกลับไปส่งที่เดิมกัน ค่ะตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะคะเรามาถึงที่พักที่ ตัวเมืองเชียงใหม่และเราแต่งตัวเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปวัดกัน ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าวัดดอยสุเทพแล้วนะคะซึ่ง มันมีทางให้เราเดินขึ้นบันไดไปกับนั่งรถราง ขึ้นไปเนาะรถรางก็คือ ตั๋ว1ใบ20 บาทต่อคนนะคะรวมไปแล้วก็กลับเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเดินไกลแค่ไหนเราซื้อไว้ก่อนนะคะอะไรที่ทำให้เราสบายได้ก็คือเอาเลย <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อแถวเราขึ้นรถรางกัน แถวคือยาวมาก เท่มากรางรถไฟฟ้าตอนแรกก็นึกว่าขึ้นลิฟต์แล้วก็ขึ้นไปขึ้นรถไฟฟ้าค่ะแต่จริงๆก็คือเป็นลิฟต์แล้วก็เป็นรถไฟขึ้นไปอย่างนี้เลย เป็นเหมือนกระเช้า ตอนนี้กำลังขึ้นรถราง ว้าว จริงมาก
Abbiamo dovuto aspettare che scendezzero gli altri.
Sul balsa.
Sì, infatti dovrebbe essere molto tipo cremagliera.
No, cremagliera non è funicolare, funicolare è trainata dalle funi.
Hai ragione, hai ragione. La cremagliera invece
Sono molto precisi.
อันนี้ครับแม่
Marmolada va su dritta la marmolada.
Quella, sì, dove gli americani hanno fatto
hanno tagliato
No, quello è il Cermis, quello è il
quei
di netto.
Cermis.
bastardi, Cermis,
Sì, a Forlì.
bastardi.
Che poi l'hanno passata così senza veramente, guarda, è stata veramente una porcata.
Ah, beh,
สูงไม่มากแต่ถ้าเดินก็เหนื่อย ตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ วัดพระธาตุ สวยงามเลย ดูดี
ไม่รอบแรกถ้าเราขอแล้วอะถ้ายกขึ้นอะ
เธอตรงนี้วิวสวยๆเลย
Surely next right can be angel. Very easy. เนี่ยนะ The wooden here beautiful, very big. You see the big one นะ This made in Myanmar.
ว้าวมีวิวเชียงใหม่ด้วย
其实嘛诚大呢。
นะจ๊ะ มีวิวเชียงใหม่ด้วยค่ะ ถึงล่ะ
ไม่น่ารถตัวเลยจะเอาดาราด้วย
ดารา
ดาราเลยงาน
เดินลงไม่เหนื่อยนะคะ ก็เลยเดินได้ จริงๆมีรางรถไฟให้ลงฟรี เพราะเราซื้อตั๋วมาแล้วแต่ว่าอยากเดินลง แต่ว่าเดินขึ้นไม่เอานะคะ เหนื่อย ตอนนี้นะคะเราถึงประตูท่าแพแล้วรถติดมากใช้เวลาเดินทางมาชั่วโมงหนึ่งเลยนะเพราะว่ารถติดมากตั้งแต่หน้ามอชอมา <coughs> ฟ้าก็จะเริ่มมืดแล้ว ก็ถ่ายเท่าที่ได้เนาะ หลังจากที่เราถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยไปวัดแล้วก็ไปประตูท่าแพนะคะ ตอนนี้เราถึงเวลาที่เราจะไปหาข้าวกินแล้ว เราจะไปกินข้าวซอยนิมมานซอย7กันนะคะ เป็นร้านดังที่มีอาหารเหนือที่อร่อยมาก เดี๋ยวเราไปกันเลย อยู่ห่างจากที่พักเรา
อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้าย
ประมาณ1 กิโลกว่าๆไปเลย มาถึงตัวเมืองเชียงใหม่เราต้องมากิน ข้าว ซอยนิมมานนะคะ ซึ่งมาแล้วต้องได้ต่อแถว ถือว่ามาถูกค่ะ
เราจะมากินข้าวแบบติดแกลมกันนะครับ วันนี้เรามาลองประสบการณ์กินอาหารไทยแล้วก็อาหารของภาคเหนือนะครับ อาหารเหนือ มาดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า เรากินแกงหน่อไม้นะครับเมนูนี้กับไส้อั่วแล้วก็น้ำพริก ชาวต่างชาติคือเยอะมาก
เมนูแรกมาแล้วค่ะข้าวซอยข้าวซอยที่นี่อร่อยมากเลยนะขนาดเราไม่ได้ชอบกินพวกอาหารเหนือพวกอะไรอย่างนี้นะเรารู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยมาก วันนี้อาหารที่เหลือมาแล้วนะคะน้ำพริกหนุ่มนะคะแล้วก็แกงหน่อไม้แล้วก็ไส้อั่วเนาะของโปรดเรา มาชิมดีกว่าว่าถูกใจเขาหรือเปล่า
อร่อย
อร่อย
กินเสร็จแล้วนะครับ อร่อยมาก ข้าวซอยกับแกงหน่อไม้ก็คืออร่อย แต่ว่าน้ำพริกหนุ่ม อาจจะอร่อยสำหรับบางคนแต่ผมเฉยๆ มันไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ แต่ก็อร่อยแหละแต่ เฉยๆครับ แต่แกงหน่อไม้คือ the best กินแล้วนึกถึงที่บ้านเลย
สรุปมาชอบอาหารอีสาน
รสชาติเหมือนที่บ้าน
หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะเราก็มาเดินเล่นแถว ตรงข้าม ห้างมายา
เข้า พลาซ่า
เราจะไปเดินตลาดฝั่งตรงข้ามกันในย่านนิมมาน ซื้อดอกกุหลาบให้เขาสิ เพื่อความโรแมนติก
จะบอกว่าลงทั้งวันเลยไม่ได้ออกมาไหน
น้ำมะนาวเมนูโปรดของเขา